อีกจักหน่อยนี่พาลาวไปกินข้าวอยู่วัดจ้ะ คือบ่เห็นคุณค่าของมัน ทั้งๆ ที่เธอก็เป็นลูกชาว พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ มาเบิ่งกล้องให้อ้าย เฮ็ดจั่งใดดี ใส่แป้งโกกิ ปวดหัวอีกแล้วมื้อนี้ ยังไม่ทำอะไรเลย ปวดหัวแล้ว ไส้กรอกนี่พ่อใหญ่จะไม่ค่อยกินบ่อยนะคะ แต่วันนี้เราไม่ได้ไปช็อปเนาะ ก็มีแค่นี้ก็ไม่รู้จะผัดใส่อะไร ผัดใส่ไส้กรอกนี่เลย ไม่เยอะเนาะไม่เป็นไร เพราะว่ามันเป็นสแปมอะนะพี่น้อง มันบ่ดีต่อสุขภาพพวกไส้กรอกพวกอีหยังมันพ่อใหญ่เพิ่นสิบ่ให้อายกินปานใดแต่อายมัก เมนูไหนที่ไอกินกับปลาไอจะไม่ใส่ชูรสนะคะ ใส่แค่รสดีก็หนักแล้วเนาะสำหรับฝรั่งเพราะว่าเขาไม่ค่อยกินเครื่องปรุงเนาะแค่นี้แหละค่ะใส่ลงไป ถ้าไปต้มนี่มันจะน้ำมันเยอะ ถ้าอย่างนี้มันจะแห้งแล้วมันจะอร่อย อร่อยมาก โอ้ยปวดหัว โอ้ตายตายเป็นอย่างเนาะปีนี้ค่อยตายเลยเบอร์นี้โอ้ยบอกกับบ่ถือบ่ดิ เอาค่อยก็เป็น error เป็นเมื่อยเลยบัดนี้ เอ้าไอ้ก็เป็นแบบนี้ปีนี้ง่วงนอนแล้วเพิ่งสิเที่ยงนึงนี่นะคะ ไข่เจียว มาค่ะทุกคนเสร็จแล้ว ง่ายๆ ผัดบรอกโคลีใส่ไส้กรอก กับไข่เจียว ปลาแซลมอนนะคะ แล้วก็กินกับคุณป๊านะคะมาเด้อจ้า
สวัสดีครับพี่น้องชาว
สวัสดีค่ะทุกคนมาเด้อจ้ามากินเมนูง่ายๆ simple but yummy นะคะทุกคนมาเด้อเป็นผัดบรอกโคลีใส่ไส้กรอกเป็นอาหารล้างตู้เย็นเนาะ คือบอกนะคะนานๆจะกินครั้งนะคะไส้กรอกเพราะป๊าเพิ่นจะไม่ให้กินนะคะโอเค enjoy your
Tiens toi, tu veux du maki?
Oui, merci beaucoup. Voilà. Ok.
C'est parti.
Oui.
Ça c'est salmon
Salmon and girolle.
Et girolles, my God.
Oui.
Think, who can have something like that, huh? Fresh girolles.
ไอกับป๊าคนละสไตล์นะคะไอสิเป็นคนที่กินไวเนาะป๊าสิเป็นคนกินช้าเขาจะถามว่า ป๊าเป็นผู้ดีเก่าหรือเปล่า อาชิแม่ อร่อยไหมคะ
Yeah.
พี่น้องเมืองหน้าตายังไม่ได้เห็นอย่างเลยไอ้เมื่อยละ ไอ้เมื่อยปวดหัวพอมันเนี่ย เป็นอย่างปีนี้ ร่างกายแข็งแรงมาตลอด36ปีนะคะหลังจากวัคซีนไอ้ไม่อยากดีอีหลีเด้อแต่ไอเปลี่ยนแปลงแห้งอีหลี ไทยสไตล์ได้ตอนนี้ปานอีกจังหน่อยนี่พาเราไปกินข้าวอยู่วัดจ้ะ เมื่อไทยรอบนี้ <laughs> กินข้าวไปแล้วพ่อใหญ่กินข้าวแบบนี้ปกติเพิ่นสิฝรั่งเนาะจานไผ่จานมันเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ ทำตัวง่ายขึ้นเยอะมากเลยไม่เปลี่ยนหลายเลยจ้ะตั้งแต่รู้จักกันเปลี่ยนไปเยอะมากเลย ปีนี้เป็นปีแรกที่กินข้าวแบบนี้นะคะปีแรกเลยแต่ก่อนไม่ได้กินเด้อพี่น้องก็คือเห็นแหละอายก็บ่เคยกินข้าวพร้อมเพิ่นเพราะเพิ่น เขาบ่กินอีหยังแบบนี้ อายก็เฮ็ดคลิปสไตล์ของอายไปเพิ่นก็ ไม่เข้าจะเข้ากล้อง นะคะ อะไรคะมันก็เลยบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปนำกันแต่ปีนี้ทำคลิปด้วยกัน ก็บ่รู้ว่าอีหยังอะนะดลบันดาลให้กับเพิ่นมากิน อาหารไทยนำอายนะคะ นะ
Yeah.
ครัว
Not only Thai food, but also mushroom. You remember the year before, I didn't touch. I was scared.
ปีก่อน ให้กินบ่กินเลย because he not trust me ฮะ
Yeah. So I wanted to see if you die from the mushroom, but
No.
no.
พ่อใหญ่เพิ่นบ่เชื่ออายบ่กล้ากินเลยปีแรกนั้นบ่กินกินประมาณดอกสองดอกเคยเห็นนั่นแหละปีที่สองก็5 6 7ปีนี้กินทุกคาบเลย เพราะว่า เพิ่นบอกกับอายว่า ชีวิตของเพิ่นน่ะมันสั้นลงเรื่อยๆแล้วจักสิแบบ มีหยังมากมายแบบนี้นะเพิ่นก็เลยเปิดใจซะแบบนี้เนาะนั่นแหละจ้ะคนเฮาบัดสุดท้ายเนาะ บั้นปลายชีวิต อร่อยมาก Jiruan is very fresh.
Everything อร่อย
It's a lot of
Ça va, ça va.
broccoli.
Ça va.
นั่นแหละค่ะอย่างที่เคยผิดกันก็บอกเข้ามาในหัวสมองอายก็ที่เคยผิดกันซีนั่นซีนี่ก็ ปรับตัวกันใหม่ ใช้ชีวิตกันใหม่ มาแบบสไตล์แบบหมู่มากกว่าแบบนี้มาใช้ชีวิตแบบเพื่อนอะ ที่
But also you cook more Thai food which are
อือฮึ
edible by ฝรั่ง
อ่า มา ก็คือว่าหยังให้อิสระกับเพิ่นเพิ่นก็ให้อิสระกับอาย แต่อิสระนะเพิ่นให้อายตลอดอยู่แล้วแหละ อืม เพิ่นให้อายตลอดอยู่แล้วเพราะงั้น มันก็เลยเป็นการแบบว่า บ่มีไผแบบอีหยังหั้นนะก็ดูแลกันไป เขาสิกินให้หมดสิแบบว่าให้สะอาดคือแบบล้างเลยไป
Because a long time ago we had war,
อือฮึ
and there was a Second World War,
อือฮึ
and the people,
อือฮึ
they had not much to eat.
อือฮึ
It was very terrible.
อือฮึ
So when you eat, I was born just at the end of the war, but in the family, the food is very precious, so you eat everything. Ça va, ça va.
อ๋อพ่อใหญ่บอกว่าหลังจากสงครามโลกครั้งที่สองอ่ะเพิ่นก็เกิดทันเนาะมันก็บ่มีหยังกินอ่ะเวลามันมีคุณค่าเนาะเวลาคือมีหยังก็ต้องกินประมาณนี้มันก็เลยคงสิติดเป็นนิสัยประมาณนี้พี่น้องจ๋า
For example, the rice, I cannot understand
Why Thai people?
why Thai people, they don't eat all the rice they have in their plate, because
They are from
the farmer, especially
นะ
you, the farmer family, it's hard to make the rice. Why to put it in the garbage?
พ่อใหญ่บอกว่าแฮ่งแบบว่าคนที่เป็นคนไทยที่เป็นชาวนาแบบนี้คืออายแบบนี้เป็นหยังคือกินข้าวเหลือและถิ่มคือบ่เห็นคุณค่าของมันทั้งๆที่เธอก็เป็นลูกชาวนาเธอก็เป็นชาวนารู้ว่าขั้นตอนการทำนามันยากปานใดแต่ทำไมไม่กินให้หมดเป็นหยังต้องไปถิ่มขยะแบบนี้นะคือบ่ตักปริมาณพอกินแล้วเติมเอาเป็นหยังต้อง หลายๆ ประมาณนี้เพิ่นสิเห็นตลอดนะ คือเวลาเพิ่นไปกินร้านอาหารหรือหยังแบบนี้เพิ่นสิเห็นว่าเขาเจ้าเหลือแล้วเขาเจ้าถิ่มแบบนี้นะ เพิ่นก็สิเว้ากับอายตลอดว่าเธอต้องเห็นคุณค่าของมันนะ ยิ่งเธอเป็นชาวนา เธอยิ่งรู้คุณค่าของมัน เพราะว่าอายก็พยายามไปว่าตักพอดีแบบกินประมาณนี้นะ อันนี้ก็คืออิ่มแล้วนะ แต่ว่าด้วยความที่ตักหลายก็ต้องกินให้หมด
I think more and more the people in the world, they have to respect the food and to eat all what is there in their plate because it will become a big problem.
เอา ช้อนกลางไปมาเป็นช้อนเราเฉย พ่อใหญ่บอกว่า อยากให้แบบว่าทุกคนอ่ะ กินให้หมดอะนะ เพราะว่าฮู้อยู่ว่าตอนนี้ปัญหาโลกก็คือหยังอาหารก็สิบ่พอกอพอกินประมาณนี้เนาะพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวอ้ายสิบอกกันเด้อที่อ้ายตักแค่บรอกโคลีให้เพิ่นนะบ่แม่นว่าอ้ายหวงไส้กรอกไว้กินเองเด้อ คือเพิ่นบ่ค่อยกินหลายนะคะ มันบ่ค่อยย่อยเนาะ คืออายุหลายแล้วพี่น้องก็ฮู้ว่าพวกไส้กรอกพวกแหนมพวกหยังมันไม่ดีต่อสุขภาพนะคะ พวกอ้ายก็นานๆจะกินเทื่อหนึ่งจ้ะ แม้แต่เม็ดเดียวเพิ่นก็บ่ให้เหลือนะคะ คุณค่า อยู่บ้านเฮาเนาะ ข้าวโลละจักบาทฮะ 40-50 นี่ก็ถือว่าแพงแล้ว อยู่ต่างประเทศโลละ 150 แบบนี้ แฮ่งฮู้จักคุณค่าด้วยจ้ะ การที่อยู่ต่างประเทศพี่น้องจ๋า อ้ายสิเว้าหยังให้ฟัง อิหยังก็บ่สุขใจส่ำได้กินอาหารบ้านเจ้าของ อีหลี สตงสเต็กสปาเกตตี้เจ้าบ่ได้ออนซอนจักเม็ด อยู่ประเทศไทยกินบ่ โอ๊ย สั่งพิซซ่า สั่งพิซซ่า สั่งสเต็ก สปาเกตตี้ อยู่นี่เด้ ถามหาปลาแดก ปลาแดกตอนแฮ่งดี ตัวแฮ่งคัก โหน่งแฮ่งคัก พี่น้องจ๋า โอเคนะคะ เดี๋ยวอ้ายกินแล้วสิไปล้างถ้วยล้างจาน ก็ปวดหัวนิดหน่อย จะกินยาพารานะคะ มื้อนี้ก็ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจหลายๆเด้อจ้าเด้อ ที่มีให้อ้ายกับป้าเสมอมา
ขอบคุณครับ Bye bye.